สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับ เจอกันในวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2567 ครับ ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะ วันนี้มาอัปเดตนะครับดิวของเฟเดริโกเคียซ่านะจาก ฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังนะครับ ซึ่งเขาก็บอกเอาไว้นะว่าจริงๆเนี่ยชื่อของคิงส์ลีย์โกมันยังไม่ถูกตัดออกจากความสนใจของบาร์ซ่าด้วยนะครับแล้วก็ดิวขาออกต่างๆนะมีการปล่อยเพิ่มอีก 1 คนครับ นั่นก็คืออเล็กซ์บาเย่นะก็ไม่ได้ไปต่อนะครับแต่ว่าเป็นในรูปแบบของการยืมตัวนะให้น้องเนี่ยออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อน แล้วก็เอริกกาเซียครับส่อแววว่าอาจจะย้ายออกจากทีมด้วยนะตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าได้เจรจากับฝั่งของจีโรนาแล้วนะครับแล้วก็ นะเรื่องของชูเอากานเซโลนะมาจนถึงตอนนี้เนี่ยดูเหมือนดีลนี้ก็น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยเขาได้ปฏิเสธข้อเสนอที่บาร์ซ่ายื่นเข้าไปให้ในครั้งล่าสุดด้วยนะเดี๋ยวเรามาฟังข่าวทั้งหมดกันนะครับฝากกดไลค์ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครยังไม่ได้กด sub ผมฝากกดด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนกับ NT29 Racing Shop ร้านขายอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์มีให้เลือกหลากหลายแบบปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกและอื่นๆครับอย่าลืมบอกว่ามาจากขวัญลามาเซียเพื่อรับส่วนลดพิเศษ 5-10% ด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมติดต่อ inbox เข้ามาในเพจหรือว่าอีเมลหาผมโดยตรงได้เลยนะครับเรื่องแรกเมื่อวานนี้ครับทางโรมาโน่เนี่ยแกก็ไปอัปเดตนะเรื่องของบาร์ซ่ากับเคียซ่าเนี่ยผ่านทางช่องทาง Playback นะครับที่เป็นช่องพอดแคสต์ของเขานะเขาก็บอกเอาไว้นะครับบอกว่าณขณะนี้เนี่ยบาร์ซ่ายังไม่ได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครับไปให้กับยูเวนตุสนะแม้ว่าจะมีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ก็ตามแต่ยืนยันครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยสนใจจริงแล้วก็มีการพูดคุยกับเอเย่นของเคียซ่าแล้วนะโรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่า ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือว่าเคลื่อนไหวอย่างจริงจังจนกว่าบาร์ซ่าจะจัดการเรื่องของดิวขาออกแล้วก็การลงทะเบียนดานี่โอโมได้ส่วนเรื่องของปีกคนอื่นนะครับโรมาโน่บอกว่าณตอนนี้ ฮันซี่ฟลิกครับผู้จัดการทีมของบาร์ซ่าเนี่ยก็ยังคงชื่นชอบแล้วก็ให้ความสนใจไปที่คิงส์ลีย์โกมันครับของบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือค่าเหนื่อยของโกมันเนี่ยเป็นอุปสรรคครับเพราะเขาได้ค่าเหนื่อยกับบาเยิร์นค่อนข้างสูงนะก็ถ้าเกิดทางโกมันเนี่ยยอมที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาดีลนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยเขายินดีที่จะให้เป็นการยืมตัวพ่วงออปชั่นเซ็นถาวรในซัมเมอร์ปีหน้านะครับคือความแตกต่างของ2ดีลนี้ระหว่างเคียซ่ากับโกมันเนี่ยนะถ้าถามถึงใจของฟลิก เขาดูจะชื่นชอบไปที่โกมันมากกว่าแต่ถ้าเอาตามหลักความเป็นไปได้เคียซ่ามีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับคือโกมันเนี่ยรับอยู่กับบาเยิร์นน่ะเกือบ 200,000 ยูโรต่อสัปดาห์แต่ว่าสิ่งที่สื่อเปิดเผยเคียซ่านะในแง่ของข้อตกลงส่วนตัวที่มีการพูดคุยกับบาร์ซ่าเนี่ยค่าเหนื่อยเขาจะอยู่แค่ประมาณ 70,000 ถึง 90,000 ยูโรต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับมันเห็นว่ามันมีความถูกกว่ากันนะแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยต้องคิดคำนวณให้ดีครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนด้วยนะคืออย่างที่โรมาโน่บอกเลยเราต้องเคลียร์ขาออกก่อนเพราะถึงตอนนี้นะแค่ดานี่โอโมคนเดียวเนี่ยยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับมันก็ทำให้เห็นถึงปัญหาในสิ่งที่บาร์ซ่าเนี่ยกำลังประสบอยู่นะก็เท่ากับว่าเคียซ่า เป็นตัวเลือกที่ดูสมจริงมากที่สุดแต่ก็ยังตัดโกมันไม่ได้ในกรณีที่นักเตะเนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาเพื่อนๆลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าถ้าต้องเลือกคนใดคนหนึ่งจริงๆเนี่ยจะเลือกใครนะผมก็ยังคง ยืนยันจุดเดิมว่าผมอาจจะขอจิ้มไปที่เคียซ่านะครับเพราะนอกเหนือจากค่าเหนื่อยที่ถูกกว่าแล้วมันก็ลดความเสี่ยงด้วยคือถ้ามันเป็นคนที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะๆเอามาเนี่ยเรายังไม่ชัวร์นะครับว่ามาแล้วฟอร์มเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บนะที่ติดตัวเขามามันจะแก้ได้หรือเปล่านะคือถ้าเป็นโกมันเนี่ยต่อให้ลดค่าเหนื่อยลงมาผมว่าก็น่าจะยังแพงกว่าเคียซ่านะแล้วก็ถ้าวัดกันถึงระดับความพีคจริงๆเนี่ยผมว่าเคียซ่าก็ไม่ได้แย่นะเผลอๆอาจจะดีกว่าโกมันด้วยซ้ำไป นะครับอ่ะดีลนี้ก็น่าจะต้องตามกันต่อในช่วงถึงวัน deadline ของตลาดซื้อขายเลยนะครับก็ย้ำอีกทีว่าตลาดซัมเมอร์เนี่ยจะปิดทำการเช้าวันที่ 1 ของ เวลาบ้านเรา นะครับหรือว่า 31 สิงหาคมของเวลายุโรปนะครับ มาดูที่ดิวขาออก นะก็วิกตอร์โรเก้ครับเดินทางถึงเซบียาเพื่อเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับเรอัลเบติสแล้วนี่คือภาพบรรยากาศนะครับที่สนามบินนะก็มีแฟนๆมาให้การต้อนรับนะครับเรื่องของรายละเอียดวันนี้มี เกี่ยวกับ detail ในสัญญาเอามาเปิดเผยให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับก็จากโรเจอร์โตเรลโยครับผู้สื่อข่าวของมุนโดเดปอร์ติโบนะครับเขาบอกว่า โรเก้จะไปอยู่กับเบติสในสัญญายืมตัวเนี่ย2ฤดูกาล นะถึงปี 2026 แล้วก็เบติสครับมีออปชั่นในการเซ็นถาวรด้วยคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่มีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมีนะครับ25 ล้านยูโร นะถ้าเกิดว่าเบติสตัดสินใจใช้ออปชั่นซื้อขาด25 ล้านยูโรบาร์ซ่าเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ซื้อกลับได้ในราคา 27.5 ล้านยูโร มีการใส่ทั้งเงื่อนไขการเซ็นถาวรแล้วก็ buyback clause เอาไว้ด้วยนี่ก็ นะครับดูเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลนะเพราะว่าถ้าเบติสเขาเซ็นไปเนี่ยหมายความว่าโรเก้น่าจะฟอร์มดีจริงๆ25 ล้านแล้วบาร์ซ่าเนี่ยก็ซื้อกลับได้ราคา 27.5 ก็แพงขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับแพงขึ้นมาแค่ 2.5 ล้านแต่ยังคงถือครองนะกรรมสิทธิ์ในตัวของโรเก้เอาไว้ และอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนอยากรู้นะครับว่ามีการใส่ นะเงื่อนไขห้ามลงสนามเจอกับบาร์ซ่าหรือไม่ ตรงนี้ครับ โตเรโยเนี่ยเขาเขียนบอกเอาไว้เลยในย่อหน้าสุดท้ายครับบอกว่า ตอนแรกเนี่ยบาร์ซ่าจะใส่นะไอทีบอกว่าห้ามลงสนามเจอกับต้นสังกัดจริงเนี่ยแต่ว่า ทางตัวแทน ฝั่งของโรเก้เนี่ยปฏิเสธครับไม่ยอมให้ใส่ ตรงนี้นั่นเท่ากับว่าโรเก้จะลงสนามเจอกับบาร์ซ่าได้ในช่วง2ฤดูกาล นะที่ไปเล่นยืมตัวกับเบติส แล้วพอจบซีซั่นนี้นะครับ ข้อมูลจากสื่อก็บอกด้วยว่าบาร์ซ่าเนี่ยสามารถพิจารณาดึงตัวโรเก้กลับมาได้ทันทีคือถ้าเกิดว่าปีนี้ไปเล่นแล้วฟอร์มดีหรือแผนการของบาร์ซ่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปใน แง่ของแนวรุกเนี่ยดึงตัวกลับมาได้เลยแบบไม่มีเงื่อนไขพอจบซีซั่นนี้นะครับหรือถ้าไม่ดึงตัวกลับจะให้เขาอยู่กับเบติสต่อในซีซั่นหน้าก็ทำได้เช่นเดียวกันคือผมค่อนข้าง โอเคกับ ข้อเสนอต่างๆนะครับเพราะว่ามานั่งไล่ดูแล้วนะดูรายละเอียดแล้วเนี่ยมันก็ดูสมเหตุสมผลแล้วก็ ในมุมของบาร์ซ่าไม่ได้เสียผลประโยชน์ไม่ได้เสียเปรียบนะในดีลนี้ด้วย ก็อวยพรนะครับขอให้ฟอร์มดีกับเบติส นะเพราะว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับบาร์ซ่าด้วยนะประกาศ Official จะมีขึ้นในวันนี้นะครับภายในวันนี้ตามเวลาบ้านเรานี่แหละนะอีกคนหนึ่งนะที่ย้ายแน่ๆในรูปแบบยืมตัวเหมือนกันก็คือเกียวมองลองเล่นะครับเกมเมื่อคืนนี้ครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็เอาชนะจีโรนาได้นะมี นักข่าว นะครับเขาก็นี่ครับเก็บภาพลองเล่นะเดินทางไปเข้าชมเกมในสนามนี่ถ่ายรูปกับแฟนๆนะครับก็เป็นอันยืนยันว่าดีลนี้ไม่น่าพลาดแล้วนะลองเล่ก็จะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของแอตมาดริด ในปีนี้ นะครับเป็นสัญญายืมตัวโดยไม่มีออปชั่นเซ็นถาวรนะซัมเมอร์หน้ากลับมาเนี่ยบาร์ซ่าก็ต้องจัดการในดีลนี้อีกนะคาราคาซังเหลือเกินไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ นะครับ อีกคนหนึ่งที่โอ้ย้ายออกเหมือนกันนะแต่ก็เป็นการยืมตัวนะครับนั่นก็คืออเล็กซ์บาเย่ครับแบ็กซ้ายวัย 20 ปีนะจะย้ายไปเล่นให้กับทางเซลติกครับในลีกสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด นะย้ายไปยืมตัวเฉยๆนะครับแล้วก็ก่อนที่จะย้ายเนี่ยนะนักเตะทำการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าออกไปจนถึงปี 2026 นะครับคือสัญญาเดิมของเขาเนี่ยมีถึงปี 2025 สัญญาเหลือปีเดียวนะต่อเพิ่มออกไปอีก 1 ปีเพื่อ รักษากรรมสิทธิ์ในตัวนักเตะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าปล่อยยืมโดยไม่ต่อสัญญาก็คือรอเสียฟรีในซัมเมอร์หน้าเลยนะครับบรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคือตอนแรกเนี่ยก็พอจะเห็นแววอยู่บ้างนะฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็นะเรียกไปเล่นในช่วง pre-season ด้วยแต่ไปไปมามาเหมือนจะยังไม่ได้รับความไว้วางใจจากตัวของฟลิกนะครับถามว่าแล้วใครจะเป็น backup ให้กับอเลฮันโด บาลเดในฤดูกาลนี้เราเห็นมาใน 2 นัดแล้วนะครับคนที่เปลี่ยนลงสนามไปเป็นตัวสำรองนะก็คือนี่คนนี้นั่นเอง นะครับทางเคราดมาตินนะแบ็กซ้ายวัย 22 ปีจากทีมสำรอง นะครับฟลิกเนี่ยดูจะเชื่อใจมากกว่าบาเย่นะก็เลยทำให้ปล่อยน้องเนี่ยออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนนะไปอยู่กับเซลติกก็มีลุ้นได้ลงสนามเป็นตัวจริงเลย นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของฟูลแบ็กนะจะมีการเสริมเพิ่มหรือเปล่าคือในแง่มุมของข่าวนะตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าอ้างอิงจากพวกบรรดาสื่อต่างๆบาร์ซ่าก็พยายามอยู่นะที่จะเซ็นฟูลแบ็กเพิ่มเพราะว่า เราก็ ยังติดตามชูเอากานเซโลอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าดูเหมือนดีลนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะเพราะล่าสุดครับมุนโดเดปอร์ติโบเนี่ยเขารายงานแล้วนะครับว่าแมนซิตี้ได้ปฏิเสธนะ Final Offer ครับคือข้อเสนอสุดท้ายที่บาร์ซ่าเนี่ยยื่นเข้าไป นะเพื่อขอยืมตัวกานเซโลพ่วงออปชั่นเซ็นถาวรในซัมเมอร์ปีหน้าแบบ obligation นะครับแบบบังคับซื้อเลยแต่ว่าแมนซิตี้เขาไม่ยอมนะตอนนี้เนี่ยทางอัลฮิลาลนะในลีกซาอุดิอาระเบียครับพยายามผลักดันในการเซ็นสัญญากับกานเซโล อย่างหนักเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยปล่อยแบ็คขวาในทีมไปให้กับ AS โรม่าแล้วนะครับก็เลยอยากจะได้กานเซโลเนี่ยไปเป็นตัวแทน นี่นะได้ติดต่อกับจอร์จเมนเดสแล้วนะครับส่วนในมุมของบาร์ซ่าเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะขอเป็นการยืมตัว นะคือการเซโลเนี่ยรอบาร์ซ่าอยู่ก็จริงนะแต่ว่าแมนซิตี้เขาไม่ยอมให้นะดีลนี้ก็เลยน่าจะไปต่อไม่ได้ นะครับต้องหาฟูลแบ็กคนใหม่นะเดี๋ยวรอดูว่าบาร์ซ่าจะมีการขยับตัวในดีลของฟูลแบ็ก มากน้อยเพียงใดเพราะเอาว่ากันตามตรงถ้าในแง่ของปริมาณเนี่ยมันก็เพียงพอเคราดมาตินนะครับ กับทางอเลฮันโดบาลเด้ฝั่งซ้ายมี2ฝั่งขวาเนี่ยเราก็มี ทางชูสกุนเด้กับเอ็กเตอร์ฟอร์ดนะแต่ว่าในแง่ของคุณภาพเนี่ยมัน จะไหวหรือเปล่านะคือยังไม่นับถ้าเกิดว่ามี คนเจ็บไปอีกนะก็คือกุนเด้เนี่ย หายห่วงนะครับถ้าเขาเล่นแบบไม่เจ็บเลยยืนระยะได้นะเราจะมีแบ็คขวาที่แข็งแกร่งแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยแฟนๆก็ยังมีคำถามในตัวของเบลเด้อยู่ว่าเขาจะยืนระยะตลอดทั้งซีซั่นได้ไหมรวมไปถึงเกมใหญ่ๆนะเบลเด้จะดีพอ หรือเปล่าอันนี้ก็ยังต้องตอบคำถามให้ได้อยู่ นะครับคือใจจริงผมอยากได้ฟูลแบ็กมาเพิ่มอีกสักคนหนึ่งแล้วก็จะต้องเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์หน่อยเนี่ยคือสิ่งที่ตอบว่าทำไมเราถึงอยากได้กานเซโลเพราะว่ามันไม่มีคนมีประสบการณ์เลยพ้นจากกุนเด้ไปแล้วเนี่ย20 ต้นๆทุกคนเลย นะครับมันอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงมากเกินไป ดิวขาออกอาจจะมีเพิ่มด้วยนะครับอเล็กซ์กาเซียครับเมื่อวานนี้รายงานจากทาง Diario Era ครับสื่อเจ้าหนึ่งของสเปนนะบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยได้มีการ ติดต่อพูดคุยกับฝั่งของจีโรน่าแล้วครับเพราะว่าทางนู้นเนี่ยเขาต้องการที่จะได้ตัวกาเซียกลับไปร่วมทีมด้วยนะแล้วก็ค่าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่15ล้านยูโร นะนี่คือตัวเลขที่บาร์ซ่าพร้อมจะปล่อยกาเซียออกไป นะหลายคนก็สงสัยว่าเอาแล้วอย่างนี้มันจะ ไม่อันตรายหรอเพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยโรนัลด์ อาราโคก็ยังไม่หายเจ็บกลับมานะครับก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าปล่อยกาเซีย คริสเตียน คริสเซนเซนเนี่ยก็จะได้อยู่ต่อนะคือบาร์ซ่าจะเลือกแค่คนใดคนหนึ่งนะครับจะไม่ปล่อยทั้งคู่นะปล่อยกาเซียออกไปก็เก็บคริสเซนเซนหรือถ้าปล่อยคริสเซนเซนก็เก็บกาเซียนะมันยังมีคนที่คอยเป็น backup ให้อยู่นะเท่ากับว่าเซนเตอร์เราเนี่ยก็จะมีเปาคูบาซี่มีอินิโกมาติเนสนะครับมีคริสเซนเซนนะแล้วก็มีพวกดาวรุ่งที่พอจะสอดแทรกขึ้นมาได้รวมไปถึงโรนัลด์อาราโค หลังจากที่หายเจ็บกลับมาแล้วเนี่ยก็เล่นได้แม้กระทั่งชูสกุนเด้อะถ้าเกิดว่ามันฉุกเฉินจริงๆเนี่ยเราก็โยกกุนเด้ไปยืนเซนเตอร์ได้ด้วยนะคือกาเซียเขาก็อยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อนะจากที่สื่อบอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องย้ายจริงๆเนี่ยเขาก็มองว่าจีโรน่านะดูจะเป็นจุดหมายปลายทางที่เขา happy มากที่สุดแล้วนะครับมิเชลครับโค้ชของจีโรน่าเนี่ยเขาก็บอกนะว่ายังมีความคาดหวังที่อยากจะได้ตัวกาเซียเนี่ยกลับมาร่วมทีมด้วยนะครับเขาบอกว่าตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยยังเปิดกว้างอยู่แล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมมั่นใจว่าเราเนี่ยจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นผลประโยชน์กับทีมนั่นก็คือในดีลของกาเซีย นะเขาคาดหวังมากนะครับเพราะว่ากาเซียก็เป็นตัวจริงของพวกเขาในฤดูกาลก่อน นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูในช่วงเนี่ยครับ5วันสุดท้ายของตลาดว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรนะการลงทะเบียนกับดานิโอโม จะทันในเกมวันอังคารนี้ไหมยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอดิวขาออกด้วยเนี่ยรอลองเล่หรือว่ารอคนอื่นๆย้ายออกไป แบบ official นะต้องให้ลาลิก้าเนี่ยเขารับรองเอกสารก่อนโอโมถึงจะลงทะเบียนได้ นะครับถ้าไม่ทันจริงๆก็อาจจะต้องรอเกมสุดสัปดาห์เลย นะครับ มาดูเรื่องของ เจ้าหนูมาร์คเบอร์เนากันหน่อยครับโอ้โหนะสื่อทางกาเบรียลแซนส์ครับของมุนโดเนี่ยบอกว่าฮันซี่ฟลิกครับชื่นชมในตัวของเบอร์นาวมากๆแล้วก็พร้อมที่จะเสี่ยงกับน้องในฤดูกาลนี้ด้วยโดยไม่สนว่าจะอายุเท่าไหร่17 ปีเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขถ้าเกิดว่าคุณเก๋าพอคุณเก่งพอนะคุณก็ลงเล่นเป็นตัวจริงได้นี่คือบทพิสูจน์จากฟลิกนะครับ2นัดหลังสุดครับที่เจอกับบาเลนเซียแล้วก็แอตเลติกบิลเบาครับเบอร์นาวเนี่ยมีสถิติการจ่ายบอล สำเร็จนะครับมากถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะจ่ายบอลพลาดเนี่ยเพียงแค่ 7 ครั้งครับจากความพยายามในการจ่ายบอลทั้งหมด 119 ครั้งในเกมกับบิลเบาจ่ายบอลสำเร็จ 51 ครั้งจาก 53 ครั้งก็คือพลาดไปแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับฟลิกเนี่ยกล่าวชื่นชมเบอร์นาวหลังจบเกมครับบอกว่ามันไม่สำคัญเลยว่าเบอร์นาวเนี่ยจะอายุเท่าไหร่เขาเล่นได้ดีและการที่มีเขาเป็นตัวหลักในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสัญญาของน้องเนี่ยมีจนถึงปี 2026 นะครับ เบอร์นาเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาถูกมาก 20 ล้านยูโร ถ้าเกิดน้องเนี่ยลงเล่น นะครบ 5 เกมอย่างน้อย 45 นาที ค่าฉีกสัญญาจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเป็น 25 ล้านยูโร และถ้าเกิดว่าเล่นครบ 10 เกม ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 30 ล้านยูโร เล่นครบ 15 เกม เพิ่มขึ้นมาเป็น 35 ล้านยูโรค่าฉีกจะเพิ่มเป็นแบบลำดับขั้นบันไดนะครับ พอเห็นฟอร์มแบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกสบายใจไปเปราะหนึ่งนะคือถ้าไม่แย่จริงๆอ่ะผมว่าน้องก็น่าจะมีดีพอที่จะสอดแทรกขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ได้ อย่างที่เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับใน 2 นัดแรกของซีซั่นว่าเขาเล่นได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียว ในขณะที่อันซูฟาติครับฟริกเนี่ยก็ สัมภาษณ์หลังจบเกมนะกับทางบิลเบาเนี่ยบอกด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยยังคงคาดหวังในตัวของฟาตินะครับฟริกบอกว่าผมหวังว่าฟาติจะกลับมาอยู่ในระดับเดียวกับตอนที่เขาแสดงให้เห็นในช่วง pre-season เราจำเป็นต้องดูแลเขาเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับคือข่าวที่บอกมาว่าตอนฝึกซ้อม pre-season เนี่ยฟาติแบบโอ้โหทำได้ดีมากๆนะฟริกเนี่ยประทับใจเลยแต่ว่าซวยไปได้รับบาดเจ็บไม่อย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะได้โอกาสในการลงเล่นนะครับถ้าไม่มีการเสริมปีกซ้ายขึ้นมาจริงๆเนี่ย ความคาดหวังในตัวของฟาติมันก็คงจะสูงขึ้นกว่านี้ด้วย นะครับก็ ยังให้กำลังใจอยู่เสมอเอาจริงๆเราก็อยากจะให้เขาแบบกลับมาอยู่ในจุดที่เคยเป็นได้นะครับเล่นด้วยความมั่นใจเล่นด้วย ฝีเท้าที่เฉียบขาดแบบเดิมอีกนะเหมือนกับตอนที่ขึ้นมาทีมชุดใหญ่ในวัย 16 ปีตอนนั้นโอ้โหหวือหวามากๆก็ส่งกำลังใจให้กับฟาติด้วย นะครับนี่คือข่าวสารในวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใครอยากร่วมสนุกกิจกรรมฟุตบอลลุ้นรับเสื้อของแท้แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับเรียนเชิญได้เลยที่ AW8 นะก็แปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วด้านล่างนะครับในช่อง description นะก็ฝากเพื่อนๆเลือกสรรกันได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ